สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเด็กสแกนหุ้น
สวัสดีครับเด็กสแกนหุ้น วันนี้มีหุ้นมาวิเคราะห์กันทั้งหมดกี่ตัวครับ
สามตัวครับ
เฮ้ตัวแรกที่จะมาวิเคราะห์กันคือหุ้นอะไรครับ
STARK ครับ
เด็กสแกนหุ้นครับทำไมถึงสนใจหุ้น STARK ครับ
เพราะว่า อาร์ เอส ไอ เกิน ห้าสิบ และยังไม่ overbought ครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังเบี่ยงกันต่ออย่างเอ้ยยังเบี่ยงกันอยู่ครับ ราคาหุ้นอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นด้วยครับ
โหก็โดยรวมก็ถือว่าเป็น แนวโน้มขาขึ้นทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างนี้แนวรับแนวต้านของ STARK อยู่ที่เท่าไหร่บ้างครับ
แนวรับอยู่ที่ สี่จุดหกหก ครับ แนวต้านอยู่ที่ สี่จุดแปด ครับ
โหถือว่าเป็นหุ้นตัวนึงที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ครับ
แล้วตัวต่อไปที่จะมาวิเคราะห์คืออะไรครับ
SEAOIL ครับ
โห SEAOIL นี่กลุ่มน้ำมันมาหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ช่วงนี้ก็ราคาน้ำมันขึ้นหนักมากเลยเนาะใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วความน่าสนใจทางด้านเทคนิคมีอะไรบ้างครับ
ก็อย่างแรกเลยครับ เอ็ม เอ ซี ดี เพิ่งตัดกันเป็นจุดแรกเลยครับ อาร์ เอส ไอ ก็เกิน ห้าสิบ ยังไม่ overbought ครับ แล้วก็หักหัวขึ้นด้วยครับ แล้วก็ volume เข้าซื้อเมื่อวันวันศุกร์ล่าสุดก็เยอะพอสมควรครับ แล้วก็ราคาหุ้นอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นด้วยครับ
โหก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ทั้งราคาน้ำมันขึ้นแล้วก็เทคนิคนี่เป็นสัญญาณขาขึ้นทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้แนวรับแนวต้านของ SEAOIL เท่าไหร่บ้างครับ
แนวรับอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ครับ แนวแนวต้านอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง ครับ
โหก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวนี้ที่น่าสนใจมากๆเช่นกันนะครับ
ค่ะ
แล้วหุ้นหุ้นตัวสุดท้ายที่จะมาวิเคราะห์กันคือหุ้นอะไรครับ
NYT ครับ
ความน่าสนใจทางเทคนิคอยู่ที่ตรงไหนบ้างครับ
อาร์ เอส ไอ เกิน ห้าสิบ และยังไม่ overbought ครับ หักหัวขึ้นด้วยครับ เอ็ม เอ ซี ดี เพิ่งตัดกันเป็นจุดที่สองครับ ราคาหุ้นยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นครับ แล้วก็ล่าสุดวันวันศุกร์ที่ล่าสุดนี่ก็ราคาหุ้นก็ปิดเต็มแท่งเลยครับ ก็คือปิดไม่เหลือทิ้งไส้ไว้ข้างบนเลยด้วยครับ
โห แล้วเอ๊ะผมสังเกตเห็น อี เอ็ม เอ เรียงตัวกันสวยงามเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ แล้วก็ราคาหุ้นก็ยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นด้วยครับ
ดูแล้วน่าจะเป็นเทรนขาขึ้นยาวๆเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้แนวรับแนวต้านของ NYT เท่าไหร่บ้างครับ
แนวรับอยู่ที่เอ่อสี่จุดเก้าหก ครับ แนวต้านก็ แนวต้านมีแก็บไว้อยู่ ห้าจุดหนึ่งสี่ ห้าจุดหนึ่งห้า ครับ
โหถือว่าเป็นหุ้นตัวที่น่าสนใจมากๆเช่นกันนะครับ
ครับ จะพูดว่าตอนนี้แนวต้านในทางแบบระยะสั้นๆก็ยังไม่มีเลยครับกราฟสั้นๆยังไม่มีครับ
อ๋อใช่ครับ ถ้าพอ ห้าจุดหนึ่งห้า นี่มันคือช่วงก่อน
ใช่ครับนี่ครับคือมันไปแบบไกลมากครับ
นี่ใช่ไหมครับนี่
คือถ้าเป็นแนวต้านเล็กๆก็คือไม่มีแล้วครับ
ยาวๆเลยว่างั้น
ครับ วันนี้เด็กสแกนหุ้นขอจบการส่องเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้พี่ๆโชคดีในการลงทุนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ